อันยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Onmyoji นะคะ กับกาชาดาราสาวนะ ตัวใหม่เข้านะคะ ที่กระดูก SSR นะคะ เป็นบอสกระดูกเนาะที่เข้ามา อุ๊ยอยากให้บอสโออีรันเข้าอ่ะ มันจะได้ดูเข้ากับ feel ดาบพิฆาตอสูรนะคะ ช่วงนี้เนาะ เพราะว่า movie กำลังออกปะ แต่มันเลิกย่างรุมๆแล้วหรือเปล่า ก็มาดูว่าพี่กระดูกรอบนี้นะคะ เราจะเสียเท่าไหร่นะ จากเยเซรามูนก็ ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้คืออะไรนะคะ บอกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ ก็การันตี 45 เนาะตัวครบหรือเปล่า มาจ้า มาดูว่า rate ตัวครบ 15% นะคะ ขอ 40 ใบได้ไหมพี่กระดูกนะ พ่อกระดูกของเราทำไมต้องเป็นพ่อนะ เพราะว่าทรง sugar daddy นะคะ เป็นพี่ก็คงไม่ไหว ให้เป็นพ่อละกันละนี่ อ่ะ มาลุ้นยัง อ่ะลุ้นละ 40 โลนะคะ สาธุได้ไหม มีดูกได้ไหม กระดูกไหม กระดูก กระดูกไหม กระดูก ก็เขียนว่ากระดูก มาเลยพี่ 17 น่าจะไม่ใช่ อุ้ยเกือบไปละแดงเหมือนกัน <laughs> อุ้ยก็ดอกแดงกันนะคะ ไทยฉะไม่เห็นตั้งนานเนี่ย มาละ เยลินจักรพรรดินีแห่งไอชานะคะ
今よりこの世に裁きを下す。
จะว่าไปถ้าแอนิเมชันนี้มันใช่เลยนี่หว่า9นี่ไม่ใช่ละ ถ้า9นี่ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันต้องเยอะๆ
もみじが一層色鮮やかに。
เมเปิลหรอ
風に乗ってます。
ตัวที่ 3ปะฉันไม่ได้บ่อยนะเนี่ย หรือตัวที่2 แต่ฉันว่าน่าจะ3 เหมือนจะเคยได้แล้วตัวหนึ่ง
には9つの命があるんだ。
10 จบ คือมัน ไม่ออกก่อนเลยอ่ะ
夢の中でみんなと約束したんだ。
เฮ้ยมีเสียงพากย์ด้วยปกติไม่ค่อยมี
だからみんなを見つけ出して一緒に連れて帰らないとね。
ได้เนาะแสดงอาร์ต skill อ่อมไปหน่อย อุ๊ยออกก่อน อุ๊ยมาแล้ว28ใครวะ อ๋อ
強靭な心を持っていれば、
อุ๊ยหลงเจียวตัวที่2ในไอดี
遠い道のりでも。
อะไรคะได้ข่าวว่าได้ skin ใหม่เหรอคะเจ คืออะไรเอ่ยมณฑลสีสวนเรื่องนี้ คือ หลงเจียว หลงเจียว2ตัวเหรอเอามาทำอะไร มาแล้ว นี่มันต้องมาขาย 29.96 อ่ะ 25% ถ้า 25% ไม่ออกนี่ ไปเจอที่50หรือเปล่า เด้งช้ามากแหมไหม <laughs> มันเด้งช้านะไอ้ชื่ออ่ะเป็นตั้งแต่ของยายเซเลอร์มูนละ เป็นมาหลายตัวแล้วมั้ง ยายอะไรเป็นแต่ยายไพ่คาคุตะนะ เรียบร้อยนะจ๊ะ210โลนะ จบนะคะ พ่อกระดูกของเรานะคะ Odokuro นะคะ ควรจะเอาพวกซีรีส์บอส มิตามะเนี่ยมาทำเป็นตัวให้หมดเลยนะ น่าสนใจนะ mechanic รอโออิลันอยู่ ความทำให้มันสวยๆได้ไหมดูเป็นแม่ๆหน่อยได้ไหมก็จบที่ 25% นะคะ210เนาะก็ออกมากี่ทอง อันนี้ทองที่5ปะ จริงๆก็ จริงๆ40โลมาควรออกนะคะ ก็เป็นตัวสายแท้งนะคะมี damage นะแล้วก็ เล่นกับLive in Time ด้วยนะคะ ตัวใหม่ชอบเล่นกับ Live in Time ไม่รู้ว่าจะจบซีรีส์ Live in Time เมื่อไหร่นะคะจะเลิกยัง <laughs> เลิกดีฮะไปทำไมนักหนาอีห่วงเวลามิติหนักทะลุคือ แอมบูริอัสบ่อเรื่องนี้ลูป300โลเกิน ใหม่แกตอนแรกน่าจะเป็นแค่ signature ใหญ่เมืองพระอาทิตย์นะก็คือใหญ่ฮิเมโกะกับใหญ่เซเลอร์มูนนะคะ แล้วพี่เขา ได้อานิสงส์ Live in Time ด้วยเหรอเรื่องนี้ ก็งงกันก็คือมิติหรือเปล่ามิติฮิกังอะไรอย่างเงี้ย เลิศเลิศนะคะอ่ะก็นะคะไม่รู้ว่าอันนี้จะสิ้นสุดที่เมื่อไหร่นะคะก็รอดูแล้วกันจ้ะ อ่ะก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เลทหน้านะคะ เลทหน้าตัวอะไรนะ SP ภูเขาใช่ไหม เห็นข่าวลือมาว่ามีระบบธาตุด้วยนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฉัน ไม่มีข้อมูลนะคะแต่ก็รอดูแล้วกัน ที่ภูเขา โมเดลนึกว่า skin หยกนะภูเขา คือไปปรับยังก็จะดูเหมือนกันว่าที่นางบอกว่านางจะปรับนะเห็นว่าแม่จีเขาโวยกันเดี๋ยวจะปรับให้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยสรุปปรับออกมาเหมือนเดิม อันนี้ปรับแล้วหรอเลย อ่ะโอเคประมาณนี้เจอกัน raid หน้ามาดูจะรอดไหมช่วงนี้ก็ เสียหยกค่อนข้างเยอะนะคะและหาได้น้อยเสียเยอะนี่ก็คือไม่ได้นะคะ สักวันเราจะจนนะคะให้เราเป็นแบบนี้ต่อไป ไปละบ๊ายบายทุกคน